ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง D Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสปอยวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก กันนะครับ โดยการสปอยในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการสปอยแบบข้อมูลเต็มรูปแบบกันเลย โดยเรานะครับเพิ่งได้ข้อมูลเพิ่มมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ โดยฉากแรกก็จะเป็นฉากที่ทามะกับโคมาจิโยะนะครับแบกอุซบกับนามิหนีไปจากอุนติและเพนเพน โดยนามิถามกับทามะว่าทามะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทามะจึงตอบกลับไปว่าทามะมาโดยเรือรบของศัตรู โดยทามะได้หลบอยู่บนเรือของศัตรูมาโดยตลอด และภาพก็ตัดมาเป็นการหนีของยามาโตะ โดยยามาโตะนะครับได้พาชิโนบุและโมโมะหนีจากการโจมตีของซาสกิ โดยชิโนบุได้บอกกับยามาโตะว่า ให้ทิ้งตนไว้ที่นี่และแบกโมโมะหนีไปซะ ยามาโตะปฏิเสธและตอบกลับไปว่าถ้าเป็นโคสกิโฮเด้งไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน และในขณะที่หนีนะครับก็ได้จัดการลูกน้องของซาสกิไปด้วย เมื่อซาสกิเห็นว่าลูกน้องโดนเล่นงานคนแล้วคนเล่า จึงตัดสินใจจะลงมาสู้ด้วยตัวเอง และในขณะที่ซาสกิชักดาบออกมานั้น ยามาโตะก็ได้ทำท่าเหมือนจะแปลงร่าง และมีฟันแหลมคมยื่นออกมาพร้อมกับเสียงคำราม ทำให้ซาสกิตกใจเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่ยามาโตะนะครับจะได้แปลงร่าง แฟรงกี้ก็ได้มาถึงพร้อมกับฮัจจะทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับเกิดการพังทลายนะครับ เพราะฮัจจะตัวใหญ่มากๆ เมื่อยามาโตะเห็นเช่นนั้น ยามาโตะจึงบอกกับแฟรงกี้ว่าฝากจัดการซาสกิด้วยนะ เพราะหน้าที่ของเธอตอนนี้ก็คือต้องปกป้องโมโมะเท่านั้น แต่ก่อนที่ยามาโตะจะพาชิโนบุกับโมโมะลงไปที่ข้างล่างนะครับ ก็ได้จัดการฮัจจะให้แฟรงกี้ โดยยามาโตะนะครับได้ใช้ท่านาริคาบุระส่งขึ้นกระแทกใส่ฮัจจะจนปลิวกระเด็นไปเลย ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ลงตัวมากเลยนะครับผม โดยยามาโตะนะครับได้จัดการฮัจจะเพื่อให้แฟรงกี้นะครับอยู่จัดการซาสกิต่อนะครับผม และภาพก็ตัดมาที่ลอ โดยขณะนี้ลอได้อยู่ที่ชั้นใต้ดิน และได้พบโพนิกิฟแต่มันไม่ใช่โพนิกิฟสีแดง และก็ได้มี flashback ว่าลอนะครับได้เปิดเผยชื่อเต็มของเขาให้กับโรบินได้รับรู้แล้ว โดยลอคิดว่าโรบินอาจจะรู้ความหมายของดีก็เป็นได้ แต่โรบินก็บอกไปว่า ตอนนี้เธอยังไม่รู้ความหมายของดี ทางเดียวที่จะรู้ก็คือต้องแย่งชิงโรดโพนิกิฟมาจากจักรพรรดิให้ได้ซะก่อน ลอยืนอยู่หน้าโพนิกิฟและนึกถึงคำพูดของโคโลซอนที่ว่าดีคือศัตรูตามธรรมชาติของพระเจ้า ลอได้กล่าวว่าคุณโคโลซอน ผมเลยอยากล่วงรู้ความหมายที่แท้จริงของโชคชะตาอันแสนโหดร้ายนี้ซะจริงเลย ตัดภาพมาที่ชั้นสามนะครับ คิดกับคิลเลอร์กำลังวิ่งขึ้นไปข้างบน โดยที่แขนของคิดตอนนี้ประกอบไปด้วยโลหะขนาดใหญ่ คิลเลอร์ถามคิดว่า นี่มันมากเกินไปหรือเปล่า คิดเลยตอบกลับไปว่า ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่นะเฟ้ย เตรียมตัวมากไปไม่ใช่เรื่องเสียหายหรอก ตัดภาพไปที่ดาดฟ้าโดม ตอนนี้นะครับไคโดก็ได้ซัดกับเก้าปอกดาบแดงอย่างดุเดือด และในตอนนี้พวกเขาก็ตัวโชกเต็มไปด้วยเลือด ตัดภาพมาณเวทีหลัก ในขณะนี้บิ๊กมัมก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้ทุกคนต่างตกใจกันเป็นอย่างมาก แต่บิ๊กมัมก็ได้กล่าวว่า อย่าแตกตื่นไปเลย ฉันแค่มีธุระที่ชั้นบนสุดน่ะไคโดอยู่ที่นั่นใช่ไหมซึ่งประโยคนี้ของบิ๊กมัมนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าบิ๊กมัมนะครับจะต้องการมาจัดการลูฟี่เพราะคิดว่าลูฟี่อยู่ที่ชั้นบนหรือเปล่าหรือเขาต้องการมาจัดการไคโดหรือว่าพันธมิตรโจรสลัดระหว่างไคโดและบิ๊กมัมได้จบสิ้นลงแล้วนะครับและก็ตัดมาช่วงใกล้จบนะครับผมตอนนี้นะครับทีมลูฟี่ซึ่งมีซันจิและจินเบย์ทั้งสามคนนะครับก็ได้ขึ้นมาถึงชั้นสามไปที่เรียบร้อยแล้ว และซันจินะครับก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาวครับซึ่งแน่นอนครับซันจิยังไงก็ต้องวิ่งตามหาเสียงกรีดร้องของหญิงสาวเป็นอย่างแน่นอนนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็พยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็นำมาสปอยให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนเป็นคนแรกเลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง D Channel ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ